อ้าวอัดแล้วเหรอ สวัสดีทุกคน วันนี้มาพบกับหนิอีกแล้วก็ วันนี้จะมาแก้ไขปัญหา ซึ่งมีคนถามกันเข้ามาว่า ทำไมไม่ลงคลิป ซึ่งจะขอตอบว่า อ่านหนังสือ มั้งอ่านหนังสือ แก้ไขหมดแล้วนะ อ่านหนังสือ ช่วงหลังจากอาทิตย์หน้า วันศุกร์เป็นต้นไปจะอัดตลอดเวลาเลย เพราะ สอบวันที่สิบสี่ข้อสอบกลาง วันที่สิบห้า เขาก็ให้ ก็น่าจะเป็นแบบ เอิ่มเขาเรียกว่าไง โอ๊ย ใครทำอะไร ก็ น่าจะก็ ถ้านี่ฟังประกาศมานะ น่าจะเรียนนะมั้ง แต่ก็เรียนนั่นแหละ งกเนาะ น่าจะให้หยุด แต่ปสองปสี่อะพรุ่งเนี้ยได้หยุดเฉยอะดีมาก คือแบบก็แบบ โห คือจะดีอะไรนะ ใช่ไหมพอ พี่ปห้าสอบลาดปสี่สอบไม่หยุดนะ อ่าคิดดูคิดจินตนาการเอา ก็จะมาบอกนะ ก็เดี๋ยวจะลงคลิปเกี่ยวกับไปเที่ยวนั่นเอง คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืม กดติดตามช่องวิลาวันสุวรรณศิลป์ให้น้องเขาด้วยนะ ไม่ใช่น้องแท้หรอก เป็นน้อง เพื่อนในเพื่อนเพื่อนโรงเรียน เดี๋ยวได้นะ เพื่อนชื่อแพลว แพลวมีน้อง ชื่อ ชื่ออะไรวะ เฮ้ย ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เออ งงชื่ออะน้องเขาชื่ออะไรนะ จำชื่อได้วิลาวสุวรรณศิลป์ ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวรอน้องเข้ามาคอมเมนต์ก็ได้ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย